ถ้าเจอ top serv ชื่อไหวเป่านอนอ๋ออยู่ดอนบุรีใช่ไหมจำได้เห็นคนนี้ผมเคยเห็นอยู่นะ จูเก่งมากจูเก่งมาก ผมเคยเห็นเขาอยู่ในดิสดอนบุรี ฉีกแน่นอน นั่นนะครับยูอีเป็นบอทเห็นไหมเดินอย่างนั้นอะ เนี่ยเขาคือบอทนะ มีดาวไว้อยู่ตรงเนี้ย นี่ครับผมเห็นไหมผมปาไวมากเลยเห็นปะ เอ๊ะผมปาไวปะ ไวไหม <laughs> ดีจริงพี่เบนซ์ เดี๋ยวผมบอกอ่ะ ถ้าเราจะเล่นกระต่ายแล้วอยากจะปาขวานแบบไม่ให้มันเก็บขวานเนี่ยยกปุ๊บไม่อยากให้มันเก็บเนี่ยอยากจะยกปุ๊บแล้วปาเลยอ่ะ กด เห็นไหมครับไอ้ตรงรูปขวานอ่ะไอ้ตรงปุ่ม skill อ่ะเรากด2ทีติดๆครับดูนะ1 2นะผมกด1 2 1 2มันจะปาเลยครับ ไหม เนี่ยมันจะกดปาให้เลย เห็นปะ มันจะกดปาให้เลย มันใช้จังหวะไหนบ้างใช้ในจังหวะที่ เราคิดว่าเราเนี่ยเซอร์วิ่งมาบ้านเล็กไหมกระโดดหน้าต่างเราล็อกไว้เลยครับ วิ่งมาอย่างนี้เล็งรอ อย่างเงี้ยชแวบเข้ามาเล็งรอล็อก ปา นี่ครับมันใช้จังหวะแบบนี้ นี่คือไวที่สุด จะไม่มีการ ปาขวาแล้ว เป็นปุ่มเก็บแน่นอน นะครับ ทำอะไร ไม่ทันครับนี่ถ้าเป็น safe zone เนี้ย ยากนะ ต้องยัดอย่างเดียวครับ ยัดไปเลยครับไม่ต้องกลัวไม้ แล้วก็ ง้างเอานะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะปาเลย ยกปุ๊บกด skill 2ทีก็ได้หรือจะเป็นปุ่มตีก็ได้ยกปุ๊บกดปุ่มตี นะครับ แต่ผมอาจจะถนัดยกปุ๊บแล้วก็กดปุ่มตี skill แล้วก็ปุ่มตี ใช้ได้ในบางจังหวะถ้าอยากจะปาเร็วๆนะครับ น่าจะไปปั่นเครื่องแมคโครเลยเนาะ ไม่ได้ก็สับไปเลยครับถ้าเราทำ two tap ได้แล้วก็ทำไปเลย ล้มเซอร์ไวมันก็เป็นผลดีกับ killer แต่เซอร์ ค่อนยากครับเพราะว่า จะมี bot อยู่ในทีม ถ้าเป็น killer ก็สบายก็ไล่เก็บ bot ก่อนแค่นั้นแหละ อุ้ย warp อีบ้า เนี่ยครับเซิร์ฟมันไม่ดีแล้วตอนนี้ปาขวานแบบมีบอมหน่อยปาไงวะ แล้วก็ถ้าอยากเล่นขวานเก่งก็ฝึก จำระยะบ่อยๆครับแต่ปาทางนี้ปาไม่ได้ก็ขยับเปลี่ยนทิศ อย่างแมสอย่างเงี้ยครับก็ต้องฝึก เนี่ยเดี๋ยวให้มันพับไม้ เนี่ยตรงเนี้ยมันปาไม่ได้ครับ ก็ต้องมาปาตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ยมันปาข้ามไม่ค่อยได้ ต้องฉีกมานิดนึง ก็ปาโอ้ยเอียปาไม่ได้เนี่ยใช่มันมีแต่บอทบีม แต่ killer นี่ ถ้าเจอเห็นว่าเซอร์เป็นบอทเนี่ยคือหวานๆเลยนะเก็บแรงง่ายๆสบาย ดูนะครับเนี่ย กดที่ skill 2ทีกดปา2ทีปึ๊กปึ๊กเนี่ย มันจะปาให้เราเลยแบบไม่มี delay ปาแบบมีบอมปาแล้วเด้ง ปาแล้วเด้งเกมเลย GG ครับ เก่งครับจากใจคนเมนตายเองโอ้ขอบคุณครับขอไปละเป็น top เซิร์ฟอ่ะใช่แหละน่าจะใช่แหละเราไปดู